รอมแพงไม่ทนเอาผิดผู้ละเมิดลิขสิทธิ์พรหมลิขิตหลังละครเรื่องพรหมลิขิตนะคะทำการ fitting พร้อมเปิดเผยตัวละครต่างๆออกมาจนเป็นที่สนอกสนใจของแฟนละครและก็ส่งผลให้นวนิยายนะคะเป็นที่สนใจมากขึ้นนั่นเองโดยรอมแพงผู้ประพันธ์นิยายพรหมลิขิตนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ฟาดเดือดถึงผู้ละเมิดลิขสิทธิ์นิยายของเธอนะคะซึ่งเจ้าตัวบอกว่าขอให้ทางคู่กรณีนะคะลบแต่ก็ไม่ยอมลบนั่นเองนะโดยเธอโพสต์ว่าตอนนี้นะคะกำลังดำเนินการกับผู้ละเมิดลิขสิทธิ์นิยายอยู่นะคะตัดสินไปแล้ว1กำลังสอบสวนเพิ่มเติมอีก1รอคิวอีก2และกำลังมีรายใหม่ยังไม่ยอมลบซึ่งอีฉันก็ได้แจ้งความเรียบร้อยแล้วและจะไม่มีการยอมความแต่อย่างใดเพราะทางอีฉันได้พยายามแจ้งลบแล้วแต่ทางนั้นก็ยังดื้อรั้นแล้วยังแจ้งย้อนกลับว่าอีฉันฉ้อโกงและไม่ได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์พรหมลิขิตอย่างแท้จริงก็ไม่ทราบว่าไปเอาความกล้านี้มาจากไหนปวดหัวตึบๆแต่พร้อมฟาดฟันหากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ